วันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับ EcoStruxure AutomationExpert และการปรับใช้งานที่ง่ายดาย EcoStruxure AutomationExpert คือยุคใหม่ของระบบอัตโนมัติภายใต้มาตรฐาน IEC 61499 ที่เน้นการใช้ซอฟต์แวร์เป็นหัวใจหลักในการออกแบบระบบ เพราะซอฟต์แวร์คือตัวกลางที่สำคัญที่จะสามารถเชื่อมต่อและยกระดับการทำงานของระบบ OT และ IT เข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แต่ด้วยระบบอัตโนมัติแบบเดิมๆ การออกแบบแอปพลิเคชัน และการเขียนโปรแกรม จะเน้นการใช้โค้ดเป็นหลัก เพื่อตอบสนองแต่ละความต้องการของผู้ใช้งาน ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากในการสร้างและการนำไปใช้งาน และที่สำคัญไปมากกว่านั้น แอปพลิเคชันเหล่านั้นจะไม่สามารถนำไปใช้งานกับความต้องการที่แตกต่างกันได้ แต่ด้วย EcoStruxure AutomationExpert ช่วยให้คุณสามารถนำแอปพลิเคชันเหล่านั้นกลับมาใช้ซ้ำได้อย่างง่ายดายเมื่อเกิดความต้องการที่แตกต่างกันโดยไม่มีข้อกำหนด เพียงแค่คุณลาก วางและเชื่อมต่อส่วนต่างๆ ของระบบเข้าด้วยกัน และใช้ศูนย์กลางการควบคุมผ่าน HMI เพียงเท่านี้เราก็สามารถขยายการทำงานไปยัง Object หรือข้อมูลทางวิศวกรรมอื่น ๆ ได้อีกมากมาย เท่าที่ต้องการ นี่คือ EcoStruxure AutomationExpert และความสามารถในการปรับใช้งานที่ง่ายดายครับ